ถามหากันมาเยอะวันนี้แป๊บจัดมาให้แล้วนะคะ รถทำเงินทำงานสร้างรายได้สร้างอาชีพกับรถ Food Truck SUZUKI CARRY หนึ่งจุดห้า MT คันนี้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์เพียง เก้าพัน เท่านั้นที่สำคัญผ่อนถูกเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาพร้อมไปกับคุณได้ทุกที่แค่มี Carry Food Truck สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วน้องแป๊บมาทั้งทีต้องมีอะไรดีๆ เด็ดๆ มาแน่นอน ที่สำคัญคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เป็นรถไฮไลท์เป็นที่ถามหากันมากๆ กับรถ Carry นะคะ หนึ่งจุดห้า MT ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง เก้าพัน เท่านั้น เดี๋ยวเราเราตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะได้กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดกับสีขาวมาพร้อมสติกเกอร์สีน้ำเงินสวยๆ สไตล์ SUZUKI CARRY ของเราไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนส่องสว่างได้ไกลไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของคันนี้นะคะน้องแป๊บมาพร้อมกับนี่เลย ตัวล้อเป็นยางดันลอปนะคะ เป็นยางปีใหม่ดอกยางหนาๆแบบนี้กันไปเลยจ้า สภาพด้านข้างก็อย่างที่บอกรถ Carry ของเราเป็นรถสร้างรายได้สร้างอาชีพ ตัวนี้เราบิ้วมาให้ครบจบที่นี่ที่เดียวที่เสรีไทยนะคะ ในส่วนของตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์สามารถเลื่อนเข้านอกออกในได้หมดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เลื่อนง่ายใช้งานคล่องเป็นอลูมิเนียมทำความสะอาดได้ง่ายตรงนี้นะคะ สามารถเปิดร้านขายของเราเซ็ตระบบไฟมาให้ บิ้วภายในสีหวานแหววด้วยสีชมพูสวยๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ และมาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้เราเซ็ตมาให้เรียบร้อย สามารถวางสิ่งของวางของได้เยอะแยะมากมาย ตัวนี้เป็นตัวโต๊ะเสริมพิเศษสามารถพับเก็บได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมด้านหลังตัวนี้ก็จะมีทางขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ ภายในกว้างขวางตัวรถของเรานะคะ ตัวนี้อาจจะดูเล็กแต่ภายในกว้างขวางนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์อย่างที่แป๊บบอกนะคะทำความสะอาดเก็บได้ง่าย ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหุงต้มต่างๆนะคะ มาดูด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ พับเก็บได้เลย ตัวนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของอ่างล้างมือเราเซตทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว มีช่องใส่ของภายในให้อีกด้วยนะคะ เซตระบบไฟต่างๆมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นไฟต่างๆ ด้านบนเพดานด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็เซตระบบมาให้ ตัวนี้บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ สภาพภายในกว้างขวางขึ้นลงได้สะดวกสบาย เดี๋ยวตามมาชมสภาพด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเก็บทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตัวรถภายในก็จะเป็นเหล็กอย่างดีนะคะ โครงสร้างของเขาที่ออกแบบมา ตัวนี้เราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ได้ปีใหม่โฉมใหม่ที่สำคัญเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ วิทยุ เอ เอ็ม ต่างๆ สามารถใช้งานได้ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆ นั่งได้ประมาณ สามท่านนะคะ ฝ้าด้านบนนะคะ สะอาดสะอ้านมาพร้อมกับนี่เลย ตัวถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ยังแป๊บบอกก่อนเลยว่าโคตรคุ้มมากๆนะคะ ตัวรถสภาพสวยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะจ๊ะ นี่เลย สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้แผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างของตัวรถ ให้เห็นว่าตัวรถเดิมสภาพเดิมจากป้ายแดงกันไปเลยจ้า ตัวนี้ใครสนใจแป๊บบอกก่อนเลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ รถสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ที่สำคัญได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดห้า MT เลขไมล์เพียง เก้าพัน เท่านั้น ที่สำคัญแป๊บขายอยู่ในราคาแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มสุดคุ้มกับค่างวดเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใครอยากได้รถทำเงินทำงานสร้างเงินล้านรีบทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สนใจคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยรีบทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ